สวัสดีครับพบกับผม Harniterz กับเกม Home Sweet Home Survive วันนี้เราจะมาทดสอบความถึก ของผีกันนะครับ เพราะว่าหลังจากอัพแพทใหม่ ที่ผ่านมานี้ มีการอัพเลือดของผีขึ้นมาจาก สองร้อยเจ็ดสิบ เปลี่ยนเป็น สี่ร้อย กันเลยทีเดียว นะ มาดูกันว่า ผีจะถึกทนแค่ไหน เราจะเกมนี้เราจะไล่พอเป็นพิธีนะครับ แทงฟันฟันเล่นๆไป ให้เขาสวดเสร็จแล้วเราจะให้เขาลุม ทักษะที่ผมเอามาจะเป็นเกาะนะครับ กันสตัน มาดูกันว่า น้องจะอึดถึกทนขนาดไหนโอ้โหเมนเลอะเสื้อผ้าหมดแล้วเนี่ย ว้าว เขาเปิดประตูหมดเลยเราทุบเราทุบของเล่นแล้วกันนะ ถ้าเจอเราค่อยตีนะ เราไปไล่ทุบตู้ทุบอะไรเล่นดีกว่า เราเจอเราก็ไม่ตีปล่อยเข้าไป ตีดิดตีดิดตีดิด ติดตีดิดตีดิด มีตู้ที่ไหนอีกไหมอืม ทุบเล่นทุบเล่น นี่อ่ะเขาเขาปิดประตูให้เราทุบนะ เออ อ้าวอะไรหน่อยก็ได้อะ โดดไม่โดด นี่เขามี perk ครับ กดเล่นหน่อย อ้าว เจออะไรเลยเนี่ย อ่าแพทใหม่ ตัวออฟนะครับ สามารถชก แล้วมี มี stun ด้วยนะครับ stun ศูนย์จุดห้า วินะ แต่ถ้าถือลูกประคำนี่ สามารถชกแล้ว stun โดยไม่ต้องรอ cooldown เลยนะครับ เขาใช้ประตูได้คุ้มค่ามาก หรือว่าเขาไม่ได้เปิดแถวนี้ ทุบๆหน่อยทุบหน่อย อืม อุ้ยอุ้ย อย่าเด้งอย่าเด้ง เฮ้ย ไม่ใช่เขาโดนเราแทงไปหนึ่งที อ่าฟันไม่โดน เราแกล้งตัวใหม่ดีกว่า เขาจะมุดเรียบร้อย เขาลงตูม โดดไม่โดดอืมออกขวาออกขวาไปตุ่มลึกไม่ไป นะครับ โดด ไม่เอาหน่ะโดดตรงนั้นไม่น่ารักเลยนะครับ เหมือนคุณกำลัง สร้างความลำบากให้ตัวเอง อ้าวติดอะไรเลย แมปนี้เล่นคนไม่ควรลงน้ำนะครับ นี่ครับวิ่งไม่ทันนะครับ เอ้า อย่างนี้แล้วเพื่อนจะมาช่วยได้ไหมเนี่ย ไม่มีตู้แล้วเหรอ เอาลุง ลุงเพื่อนลุงอยู่ข้างล่าง เอ้าเขาไม่โดด แล้วก็เลี้ยวขวานี่เขาก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย เขาโดดไปแล้ว ไม่มีใครช่วยเพื่อนจริงอ๋อมีคนลงไปแล้ว เราไม่ต้องตามไปฆ่านะ เขาไม่สวดกันเลยเหรอครับ หรือเราไม่ตีดิ ตายไปคนละทีแล้วกันนะ ถ้าเล่นอย่างนี้อ้าวแทงตูดไปทีหนึ่งเอ้าเมนเลอะ น้องเจน เป็นเมนก็ไม่บอก อืม พุ่งจะให้เขาสวดเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน อยู่ไหนกันอ้าว ไปกองอยู่ตรงนั้นนะ เขาไม่สวดเพื่อนเลย จริง เราไม่ตามเราไม่ตาม หรือว่าเขาหาเพื่อนไม่เจอผมว่าเขาหาเพื่อนไม่เจอมากกว่า วิญญาณตกในน้ำนี่หายากมาก อ่ามีคนหาเจอแล้ว นี่ลุงยามน่ารักอ่ะ ลุงยามไปไหน เปิดประตูหน่อยสิ พยายามเล่นเล่นใช้ได้เลยนะ หลบเก่งจริงๆโดดไม่โดด งั้นเราไล่ลุงยามดีกว่านะ ให้คนอื่นเขาสวดไป เขาจุดอยู่เครื่องเดียว อืมเขาหลบเก่งทักษะเขาดีนะขอแทงตูดหน่อยลุงยาม ขอแทงตูดทีนึง นี่เราเดินแบบถูไถถูไถ ไม่ต้องฟันนะถูให้ถลอกกันไปเลย ปิดประตูนี่ เราใช้ประตูได้คุ้ม ทนไปเลย เรามีเกาะ เรามีเกาะลุงยาม ผีก็ โหดขึ้นจริงๆอะนะ จากที่ดูแล้วนี่ครับปล่อยเขาตีดีกว่าเอ้า โชว์ศักยภาพก่อนนะ แทงเล่นไป ลุงไปไหนละ เราตามหาลุงอยู่นะ ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน เจ็บทุกตัว เอาไง กลัวฆ่าแล้วเขาไม่ช่วยเพื่อนนะ อืม
ไปตายซะ
เขาก็คงช่วยอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้เกิดเองได้นะครับ วิ่งไล่วิ่งไล่ เลือ เมนทะลักอีกแล้ว ประจำเดือนเธอมาไม่ปกตินั่นเนี่ย กระโดดลงไป ตอนนี้ตัวเราติดเทอร์โบแล้วนะ มันไม่ใช่หรอ นี่ครับ ตั้งแต่อัพแพทใหม่นะเกาะนี่จะลบล้างสถานะ พวกนี้นะ
อย่าทำผม
พวกน้ำมนต์ พวกเวลาโดนยูริถ่ายรูปนะ ถูกแก้หมดเลยครับถ้าเราเปิดเกาะ อ้าว อุ้ยฆ่าผิดตัวขอโทษ เราไม่ควรฆ่า เราไม่ควรฆ่านะ ตรงนี้น่าจะเก้าเก้า หรือเขาไม่ได้สวด อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่สวด เราไม่มีตู้ให้ทุบเลยใช่ไหม เราแกล้งเดินผ่านไปฮะทำเป็นไม่เห็นแล้วกัน เราไปแกล้งลุงยามเนี่ยฮะ สนุกกว่าเยอะ นี่ครับ เราเข้าตุ่มครับ นี่อย่างนี้คู่ควร นี่ให้เพื่อนตรวจไปครับ ลุงยามเขา ทักษะดีฮะ นี่ฮะโดนเป็นหนึ่งที อย่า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 เอาไปหาเพื่อนเออ ลุงยามออกมาเร็ว ลุงยาม อืม แหมโดนหลอกจนได้ ลงตุ้ม เราไม่อยากให้ลุงยามตายเลยนะ มาแทงหน่อยนะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาเก็บ เราไปละ อืม ไม่มีคนสวดตรงนี้ เราทำไงให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ อ่าเขาจับลุงยามไป ตรวจไปชุบเรียบร้อย โอเค สวดนะสวดนะไม่สวดเราไปหานะ ไม่มีใครสวดแล้ว หิ้วแขนกันเป็นแถวเลยครับ เราวิ่งตามลุงยามดีกว่านะ เยี่ยมมาก <laughs> เราไม่ต้องปั่น เราเรารอให้เขาเสียบนะ ยามจ๋าออกมาสิจ๊ะ ไง เรายืนให้เขาตันดีกว่า จริงเหรอเขาไม่ออกจริงเหรอ ออกมาเร็ว นี่หลอกกันนะ นี่ พยายามลงตูม อ๋อมีคนเลือดเต็ม มีคนเลือดเต็ม วาร์ปเล่นเหรอ อืม อันนี้เลือดไม่เต็มไม่เอา เราไล่คนเลือดเต็มนะ ทำไมเขาไม่สวด นี่ครับ นี่ครับ เวลาเปิดกรอบปุ๊บ เราลบล้างสถานะทันทีครับสบายครับ อ้าวเลือดซิปกันหมดแล้ว ไม่มีใครสวด มีคนสวดไหม ไม่มีครับ นี่ช่วยสวดหน่อย เขาจะสวดไหม เขาไม่สวดกันนะ เราไปเดินเล่นเลย ยังไงเขาก็ไม่ยอมสวด เขาจะหายากันนะผมคิดว่า เราวิ่งไล่ลุงยามเหมือนกันเพื่อคนอื่นได้สวดเนาะ เยี่ยมอ้าว กดเครื่องใหม่ซะงั้น เออเราแทงมั่วๆไป skill อะไรก็ใช้ไป อืม นี่ฮะ เอ้ยแทงมั่วไป สวดหน่อยสิลูก ไม่สวดจะฆ่าหมดแล้วนะ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ประมาณนั้นนี่ ลุงยามบอกยังไหวอยู่ เรายื้อให้เขาอยู่นี่ <laughs> จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ ยังไงลุงยามตีไม่โดนเหรอเอ้าตีไม่โดน ลุงยามตีไม่โดน เอ้า นี่ครับ ยามสู้ๆ อะไรสวดแตกสวดแตก รอดวินาทีมเรา นี่ครับ ทักษะเราดีครับ เรามีอมตะนะสองเครื่องแล้วเร็วเข้า สามเครื่องนะครับ นี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เราเปิดเกาะเราลบทุกสถานะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลือดผีกันครับ ถึกมากครับ นี่โดนน้ำมนต์ไปพอสมควรนะ นี่ฮะ นี่ครับ เราแกล้งเขานิดนึงเอื้อ ดูครับ ดูความแข็งแกร่งครับดูครับ อะไรของคุณนะตัวลมอ่ะ นี่ เราแกล้งเขานิดนึง มีคนอยากมีคนอยากเล่นด้วยฮะ ผมคิดว่าถ้าเขาหน้าเลือดเขาคงจะไปหายากันนะ ดูความถึกครับ ที่โดนทุบอยู่สักพักหนึ่งก็ ยังทนนะครับ อยู่ไหนกันเลย เหลือสองคนเขาคงไม่สู้แล้ว นี่ เขาลงตุ่ม ลาก่อน ไม่จริง เขาไม่ฆ่าเรานะ